โอ้แต่แฉงแฉงแังคูโอแางคูเลยแฉช่วยเนี่ยเนี่ยแฉงเปลี่ยวตัวคูคูแล้วคูคูละคูสามาชูอ่ี่เดรูปแบบยงโบ้เนี่ยเลยอปว้ากาโซดีแบนคู่อะหนึมื น้อยไหมน้อยไหมถี่รึเปล่าไม่จืดเอ๊ะมบบป่าเราตัวผิ่อมรีใส่เมี๋ยวเราไปเล่นในเส้นเดี๋ยวเราไปอะไรสวมผิวมันมั้งสวมเองอืมโอ้โหยังไง 老了，哦，哥哥，怎么这样老那里？嗯，别别别，试、嗯、四试试试试滴。四四 पिंग တ oh, oh, <sh arp inhale> mm ော့ไก่ကြည့်လို့ရှိရင်အင်းရှင်ကမမန်းကန်ကျွတ်ကျွတ်လိုက်ထွက်ပြာဩယူသွားပေါ့အဲ့ဒါဩတော့မခုနေတန်းပုတ်သွားပြီအဲ့ဒါတော့ပုတ်မဆိုးလို့အဲ့ဒါတော့ထားလိုက် Oke တော့ထွက်လာแล้ว